โอ้นะครับมึงลำแหงลำขาลำดานะครับเด้อ สถานะท้องสามเดือนนะพ่อเนาะ
สามเดือนกว่าครับ
ท้องสามเดือนครึ่งพี่น้องครับผสมเจ้าปีศาจแดงปีแซ่หนึ่งสามศูนย์นะครับผมตัวนี้ท้องจะเดือนพ่อนี่
ท้องเจ็ดเดือนครับ
ท้องเจ็ดเดือน
ครับ
ผสมพอได้ไหมครับ
ผสมเจ้าช็อกโกแลตของวิไลฟาร์มครับ
ผสมเจ้าช็อกโกแลตนะพ่อเนาะ
ครับ มีใบมีหลอด
โอ้ยบดครบเครื่องพี่น้องครับมึงที่ไรครับ ใบหลอดครบนะพ่อเนาะ
ครับใช่ครับ
ลูกซีวายศูนย์กับหกนะพ่อเนาะ
ครับผม
อายุจะเดือนพ่อนี่
อายุสิบห้าเดือนครับ
อายุสิบห้าเดือนโอ้แดงดีนะพ่อเนาะ
ครับผม
เมืองลำแข็งลำคายพี่น้องครับ สวัสดีครับพี่น้องครับบ่าวหนุ่ม channel มาแล้วครับผม พาพี่น้องมาเปิดราคางัวงามเนี่ยเหมือนแรกนะครับเนาะเหมือนนี้นะครับบรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนพี่น้องครับ พามาเมืองงัวแม่ม่านงามๆนะครับเนาะนะครับ สวัสดีครับพ่อครับ
ครับสวัสดีครับ
ตัวนี้ไปได้พอรายละเอียดเพิ่นไหม ท้องจะเดือน
ตัวนี้เป็นแม่ท้องครับ แม่ท้องประมาณสามเดือนกว่าครับ
ท้องสามเดือนกว่านะพ่อเนาะ
ท้องกับปีศาจแดงครับ
ท้องกับเจ้าปีศาจแดงพีแซดหนึ่งสามศูนย์ครับพี่น้องครับ
ครับผม ตรวจท้องเรียบร้อยครับรับประกันท้อง
อ๋อรับประกันท้องนะครับเนาะ ตรวจเรียบร้อยพี่น้องครับโอ้ลำตัวดีนะพ่อเนาะหนาใหญ่นะพ่อเนาะ อันนี้ทองสามพ่อนี่
ประมาณท้องสามครับ
พี่นะครับทองลงตัวที่สามนะครับเนาะ แม่นี่ใหญ่หนานะครับเด้อนะครับใหญ่หนาสีสวยนะครับเนาะเครื่องพ่อมีนะพ่อเนาะ
เครื่องก็มีเนี่ยครับ
อืมเครื่องพ่อมีพี่น้องครับ
มันก็มีใส่หู
ผมมักมองราคานี่แหละพี่น้องครับผมมาเมืองนี่ เห็นนี่พอว่าเราจะเปิดบ่สูงนะครับเนาะก็เลยพามาเมืองนะพี่น้องครับ งวดนี้บ่ค่อยได้ออกของนะพ่อเนาะ
บ่ทันได้ออกจากเทื่อเลยมัน
อยู่ผู้เดียวเฮ็ดผู้เดียว
หน้าฝนนำเนี่ยบ่มีหม้องปลูก
โอ้เมืองลำหางพี่น้องครับลำหาง ถ่ายประมาณเท่าไหร่พอนี่
ร้อยสามแปด
ร้อยสามแปดนะครับเนาะ โอ้นะครับมึงลำแหงลำขาลำดานะครับเด้อ สถานะท้องสามเดือนนะพ่อเนาะ
สามเดือนกว่าครับ
ท้องสามเดือนครึ่งพี่น้องครับผสมเจ้าปีศาจแดงปีแซ่หนึ่งสามศูนย์นะครับผมใบหลอดมีบ่พอ
มีครับมีครับ
ใบหลอดคมนะครับเนาะ นะครับตาหนองไงพี่น้องครับ อืม แดงหนาดีนะครับมีตำหนิบ่พอนี่
บ่มีครับ
นุ่มเพิ่นมีติงบ่ครับ
บ่ครับ
บ่มีนะครับเนาะ
รับประกันตำหนิ
อีพ่อสิเปิดจักโตเนี่ยพ่อ
ก็สิเปิดได้สามตัว
สามตัวนะพ่อเนาะเอาอีพ่อตัวนี้ครับราคาเท่าไหร่เปิดเท่าไหร่
เปิดหกสิบห้าครับ
หกหมื่นห้าพันบาท
ครับผม
ต่อรองได้บ่ครับ
ได้ครับ
ต่อดีอีกนะพ่อเนาะ
ก็ได้ครับ
โอ้พี่น้องครับงัวทองนะครับเนาะ เอ่อทองสามเดือนครึ่งนะครับผม ท้องเจ้าปีศาจแดงปีแซดหนึ่งสามศูนย์นะครับเนาะ
บ่ได้ออก
หกหมื่นห้าพันบาทพี่น้องครับราคานี้ต่อรองได้อีกนะครับผม โอ้นะครับตัวนี้บอกว่าเลยว่าคุ้มนะครับเนาะคุ้มค่านะครับเนาะ ลำตัวหนาๆนะครับผม <laughs> ตื่นกล่องตื่นกล่องจะหน่อยนะครับ
ตอนนี้มันบ่ได้ออกออกนะ
ไปพอได้ครับโต๊ะไปเอาตัวใหม่มาเลยพอปะ
ครับผม
นะพี่น้องครับไปเมืองอีกสองตัวนะครับเนาะ มันนี่ที่ไทยสามตัวพี่น้องครับ เอาพี่น้องครับมาเมืองตัวที่สองนะครับเนาะ อันนี้เป็นงัวสายหูนะครับเนาะ
ครับใช้ของลูกกระทบ
สายลูกกระทบโค้งสั่งยังไงพี่น้องครับ ท้ายนี่ประมาณร้อยสี่สิบห้าเดี๋ยวพ่อ
ร้อยห้าสิบห้าบวกครับ
ร้อยห้าสิบห้าบวกอีพอวัดแล้วเนาะ
ครับ วัดแล้วครับ
พี่น้องครับถ่ายประมาณร้อยห้าสิบห้าบวกนะครับเนาะ สีแดงสวยนะพ่อเนาะ
ครับ
แดงเข้มนะครับพี่น้องครับ โกหางไงนะพ่อโอ้ มึงเหงาหางพี่น้องครับ <laughs> ตัวนี้ท้องจะเดือนพ่อนี่
ท้องเจ็ดเดือนครับ
ท้องเจ็ดเดือน
ครับ
ผสมพอได้ไหมครับ
ผสมเจ้าช็อกโกแลตของวิไลฟาร์มครับ
ผสมเจ้าช็อกโกแลตนะพ่อเนาะ
ครับ มีใบมีหลอด
โอ้ยบดครบเครื่องพี่น้องครับมึงที่แหละครับ ใบหลอดครบนะพ่อเนาะ
ครับ
แข้งหนาขาใหญ่ นะครับเป็นงัวสูงนะครับตาหนองใหญ่นะครับมันเป็นงัวผูพี่น้อง เออ มีลายนครจังไหนนะพ่อเนาะ
นี่แน่อยู่
ครับ มีติงมาพอนุ่มเหมือนบ่มีเนาะ
บ่มีครับ
โอ้ยนุ่มมันเหลือบลงตัวนี้
ครับนมเหลี่ยมแล้ว
ท้องเจ็ดเดือน
เจ็ดเดือนตัวครับ
รับประกันท้องนะพ่อเนาะ
ครับสี่ก่อนวันที่ยี่สิบห้าพฤศจิกายน
กำหนดขอยี่สิบห้าพฤศจิกายนนะพ่อเนาะ
เดือนกว่าๆ
มันทองทองแรกหรือทองสองบ่นี่
สองสอง
ทองสองนะครับเนาะ
ครับ
พี่น้องครับงัวทองสองนะครับผมท้องเจ็ดเดือนนะครับเนาะผสมเจ้าช็อกโกแลตพี่น้องครับรับประกันท้องนะครับผมใบหลอดครบนะครับเนาะ เป็นงัวลำตัวสูงใหญ่นะครับเป็นงัว งัวหูที่บกเก่งบกกลางนะครับเนาะอ้วนสมบูรณ์นะพ่อเนาะ
ครับ
นะครับ ปกติเห็นงัวตัวนี้เป็นงัวโค้งนะพ่อเนาะส่วนหลายนะครับผม โอ้นะครับผม
แต่จูมันยากกว่า
ไอ้หัวจุงยางเนี่ยครับ คุณเชียงนะพ่อเนาะ
คุณเชื่อครับ
โอ้ เหมือนลำดานะครับพี่น้องครับ เป็นงัวเฟรมใหญ่นะครับเนาะเฟรมใหญ่ๆนะครับผม ตัวนี้รับประกันทุกอย่างป่ะพ่อนี่
ครับผมรับประกันทองรับประกัน
ตามหลักซื้อขายนะพ่อเนาะ
ครับตามราชการ
รับประกันตกรับประกันถอนพี่น้องครับ อืม เครื่องเพจดำดีนะครับเนาะนะครับดำดีนะครับหางไง นะครับเอาอีพ่อฟังราคามึงครับพ่อแม่นี่เท่าไหร่
เกิดอยู่ เก้าสิบแปดครับ
เก้าหมื่นแปดพันบาท
ครับผม
ต่อรองได้บ่ครับ
ได้แน่นิดหน่อยครับ
เดี๋ยวนี้แล้วนะพ่อเนาะ
ครับ
โอ้พี่น้องครับมันสมค่าอยู่ด้วยครับได้แม่นี่นะครับเนาะ งัวท้องใหญ่เจ็ดเดือนพี่น้องครับท้องเจ็ดเดือนนะครับเนาะ สถานะท้องเจ็ดเดือนพี่น้องครับท้องสองนะครับผม มันนี่เป็นงานฝ่าพี่น้องครับงานฝ่าฝ่าน้ำฝนนะครับเนาะ <laughs> โอ้ เอาไปกับลอกกินหนองเลยนะพ่อเนาะ
แม่นครับ
สุดยอดนะครับผม ไปพอครับอีกตัวหนึ่งครับ
ครับผม
พี่น้องครับมีเห็นเมืองสามตัวนะครับเนาะมื้อนี้นะครับสาม สามตัวงามๆพี่น้องครับ
คุณเสื่องครับ
ครับพี่น้องครับมาเมืองตัวที่สามนะครับเนาะอนาคตพ่อพันธุ์พี่น้องครับ อันนี้ลูกอันนี้ลูกพ่อได้ครับพ่อนี่
ลูกที่ไหวครับ
ลูกซีวายศูนย์กับหกนะพ่อเนาะ
ครับผม
อายุจะเดือนพ่อนี่
อายุสิบห้าเดือนครับ
อายุสิบห้าเดือนโอ้แดงดีนะพ่อเนาะ
ครับผม
เมืองลำแข็งลำคายพี่น้องครับ
ครับ
หนังหนาขาใหญ่นะครับเนาะ
ครับไข่กับย่านไข่ใหญ่
เออเมืองเมืองตังพ่อพี่น้องครับเมืองได้เมืองเมืองหำได้ครับเด้อ
ไข่ดำ
โอ้หำงามแดงแดงดำดีนะพ่อเนาะ
ครับ
เมืองพี่น้องครับ โครงสร้างดีนะครับค่ายประมาณเท่าไหร่พ่อนี่
ร้อยสี่สิบครับน่าที่ได้
ประมาณร้อยสี่สิบนะครับเนาะ
ครับ ประมาณประมาณเลย
ความแดงนะพี่น้องครับเก่าเต็มซิมนะครับผมแดงดีพี่น้องครับอืม อนาคตพ่อพันธุ์นะครับเนาะ
ครับ
พอดีมีพี่น้อง เอฟ ซี ถามหางัวผูนะพี่น้องครับผมก็เลย ถ่ายมือนะครับเนาะนะครับ โบสครบเครื่องนะครับเนาะ
ครับผม
หนองไงนะครับหนองตังนี่นะครับหนองบลม อีพอจุ้งยางมาเนี่ยพ่อจุ้งยางอ่อนฟองนะนะครับ
นะลูก
ขอไปนะครับเด้อพอดีฝนตกฝนตกนะครับเนาะ เออนะครับ
หนาๆใหญ่ๆครับ
นั่นไหนไง สักเดือนก็พอนี่
สิบห้าเดือนครับ
สิบห้าเดือนนะครับเนาะ
ปีสามเดือน
เมืองลำแข็งลำคายพี่น้องครับโอ้นะครับ งวดตัวนี้บอจอยนะครับผมจะว่าไปดีอีกนะครับเนาะเนี่ยวันนี้อีกนะพอเนาะ
ควรได้อีกเต็มโคกไงกว่านี้
เพราะว่าหนังเพิ่นดาอยู่แล้วนะครับนี่ เอาบันนี้พอฟังแล้วค่ะ
เปิดหาสิบเก้าครับ
หาหมื่นเก้า
ครับผม
ต่อได้ปะครับ
ต่อได้ครับ
ได้อยู่นะพอเนาะ
ได้ <laughs> พี่น้องมาหากันต่อได้ครับ
เออนะครับ
ครับ
มาเจียวก้อนมาตายอีพอกับขายไปขายไปจะตัวพอเท่านั้น
ให้สองสามตัวครับ
สองสองสามตัวนะพอเนาะ ขอบคุณ เอฟ ซี นะครับเด้อที่มาอุดหนุนนะครับผมที่มาแบ่งไปเหรียญนะพอเนาะ
ครับ หลายๆครับ
นะครับผม
ขอบคุณบ่าวหนุ่มน้ำ
<laughs> บ่าวหนุ่มคนโกนะครับ
ครับผม
นี่แหละพี่น้องครับตามภาษาบ่าวหนุ่มนะครับเนาะท้ายงวดเลยนี่พี่น้องเห็นพี่น้องเมืองนะครับผม โอ้รอรออีนี้ตัวนี้รอแห้งนะครับเนาะ
ครับ
หูมายาวนะพอเนาะ
บ่บ่ครับ เป็นหูหน่อยหูบามัน
เฮ็ดเขาเลยป่ะพอนี่
ยั่งครับเขาบ่ได้เฮ็ดครับ
มันเป็นแนวนี่ ออก
มันเป็นเขาตู่เขาใหญ่ครับ
อ๋อออกสำนีนะพอเนาะ
ครับมันออกกันเป็นเขาบ่ดวน
อืม นะครับให้มึงตะหนอนะครับเด้อ
ครับ
มึงลังนะครับเนาะ หามึงเก่าบ่ที่พ่อ
อ่ามื่นเก่าครับ
หามึงเก่าพี่น้องครับต่อรองได้อีกนะครับผม
ครับ
ตัวนี้ถือว่ารอแล้วนะครับเนาะเอาไปเฮ็ดคุ้มฝูงนะพ่อเนาะ
ครับ
นะครับ ทายาท ซี วาย ศูนย์กับหกพี่น้องครับ มาพอมาที่นี่ขอเบอร์โทรพอแน่นะครับอีกรอบนึงนะครับ
ศูนย์เก้าเก้า
ศูนย์เก้าเก้า
สี่ศูนย์หก
สี่ศูนย์หก
ศูนย์เจ็ดศูนย์สี่
ศูนย์เจ็ดศูนย์สี่นะครับเนาะ
ครับ
ถ้าเกิดพี่น้องอยากมามึงงออยู่ของที่พอมามาบ้านไหน
บ้านปากซองครับตำบลหนองกกอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษกลางๆขิ้งวัสดุนะครับลงมาเลย
อืมนะครับผม
ครับ อยู่ที่กับหนองกกนะครับ
ครับพี่น้องครับ
ครับผม
นะครับผมผมจะขึ้นหน้าเฟซให้นะครับนะครับเด้อนะครับ พอมีเฟซบุ๊กนั่นนะพอเนาะ
มีครับมีเฟซบุ๊กบิ๊กบอสฟาร์มวัวลูกผสมครับ
เอาพี่น้องครับมากับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยครับเด้อนะครับบ่าวหนุ่มเป็นแค่คนไทยนะครับนะบ่แม่นเจ้าของก็พี่น้องครับ มากับขอให้ได้ซื้อได้ขายกันนะครับเนาะ มากับโทรหาพอเลยนะพอเนาะงานนี้นะครับผม บ่าวหนุ่มเป็นแค่คนกลางนะครับเนาะนะครับพี่น้องครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนี่ยนะครับเด้อนะครับ โอ้สะออนสะออนนะครับผม ราคาถือว่าบ่สูงนะครับเนาะ
ครับราคาแบบไปได้มาได้ครับ
อืม หาสิบเก้านะครับผม ไปทางพอพันธุ์ก็ได้ไปทางเหนือก็ได้นะครับ ตัวนี้
ได้ไปสองทาง
นะครับ ไปได้สองทางนะครับเนาะ
เนี่ยกับว่าขาดครับ
บ่ขาดดอกลำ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 โตยาวสูงยาวพี่น้องครับพอนี่นะครับเนาะอืมเอามันก็ดำดำพี่น้องครับมันก็ละครับสองหน่วย
ทำดี
นะครับ เป็นตาทรงหลวงงามพี่น้องครับ
ไข่ยางดัง
โอเคครับพ่อครับขอบคุณนะครับผม
ครับผมครับขอบคุณครับสวัสดี
ครับพี่น้องครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับผม
ครับผม
พบกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ